สวัสดีค่ะทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ Lovely Sakura และนักสืบพี่แตงกวานะคะ คอนเทนต์ของคลิปนี้เนี่ยเจอโดยบังเอิญระหว่างถ่ายทำฉากค่ะ ซึ่งถ้าเราเปลี่ยนเสื้อผ้าของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อ่ะก็คือแขกในงานแต่งนั่นเองนะ มันจะทำให้เกิดบั๊กบางอย่างนะคะ จะเห็นว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยคืออยู่ค้างเลยนะ เพราะอันนี้เป็นแบบวันที่สี่ แต่ถ้าเราเลื่อนไปล่ะ ให้กลายเป็นวันที่ห้า ซึ่งเวลาเดียวกันตามนี้ อ่ะจะเห็นว่าเจ้าบ่าวเนี่ย อ่ะไม่ใช่เจ้าบ่าว ฝ่ายชายที่มาร่วมงานที่เป็นแขกในงานนะคะ คือไม่กลับมาค่ะ หายแล้วหายเลยนะ โอ้โห มันก็คือบั๊กนั่นเอง ดังนั้น ถ้าเราจะนำคนพวกนี้เข้าฉาก ต้องเปลี่ยนชุดทั้งสองฝ่ายเลยค่ะ
เรามีการ์ตูนสนุกๆและความลับในเกมซากุระมากมายหากชอบก็กดไลค์ กดแชร์และติดตามกันได้นะคะ ฮ่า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 